อุ้มแมวไปที่โลตัสแล้วไปคาฟู การมาก็ง่ายมาก แค่ขึ้นบันไดเลื่อนมาก็เจอเข้ากับด้านหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ มีของขายเยอะมากมาย มีทั้ง Quick Door รองเท้า Black Diamond ทุกไซส์ทุกขนาด ถุงชอล์ก Harness ถุงชอล์กเล็ก เชือก กระบอกน้ำ หมวก แล้วก็รองเท้ายี่ห้อ Mad Rock มีตั้งแต่ สามพัน บาท สี่พัน บาท ห้าพัน บาท รองเท้าปีนผายี่ห้อ La Sportiva มีทุกไซส์ทุกขนาด มีเกือบทุกรุ่นนะครับ ใครที่ยังไม่มีให้รีบมาจับจองเลย มีชอล์ก มีแปรงขัดชอล์ก ชอล์กน้ำ ชอล์กเหลว ชอล์กผง หมวก รองเท้ายี่ห้อ Evolve มีตั้งแต่ สามพัน บาทถึง ห้าพัน บาทนะครับ มีทุกรุ่น กระเป๋าใส่ชอล์ก Harness แล้วก็รองเท้ายี่ห้อ Scarpa ยี่ห้อนี้แนะนำครับสำหรับมือใหม่ ใครที่ยังไม่มีรีบซื้อเลยครับมีโต๊ะให้นั่งรอด้วยนะครับ ใครที่มาหลายคนหรือว่าเป็นผู้ติดตามก็จะสบายหน่อยนะครับสำหรับ Climb Central Bangkok สวัสดีทุกคน มาถึงแล้วโลตัสบางแค เดี๋ยวจะเป็นยังไงวันนี้ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ภายในก็พื้นที่กว้างขวางนะครับ มีทั้งแบบ top rope auto belay พื้นก็เป็นพื้นนุ่มๆนะครับ มีเบาะให้นั่ง และมีการปีนแบบ bouldering ด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นสาย bouldering มาที่นี่ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ สำหรับในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อวันนะครับ ส่วนกฎก็ไม่มีอะไรมากครับ ห้ามถอดเสื้อ ห้ามส่งเสียงดังรบกวนคนอื่นนะครับ ก็มีกฎระเบียบติดไว้ชัดเจน ห้ามสูบบุหรี่หรือสูบบุหรี่ไฟฟ้า สำหรับเกรดที่นี่นะครับ ก็จะเป็นตามที่เห็นนะครับ ก็คือเป็นสีดำๆเนี่ยฮะ ถ้ายิ่งสีดำเยอะก็ยากนะครับอุปกรณ์การ warm up ก็มีครบทุกแบบเลยนะครับ สำหรับใครที่เป็นสายจริงจังนะครับ มาที่นี่ถือว่าคุ้มแน่นอนการเล่นกีฬาทุกประเภทนะครับ ก่อนออกกำลังกายหนักหรือว่าทำการฝึกซ้อมนะครับ ควรจะมีการ warm up ร่างกายก่อนทุกครั้งนะครับ โอเค ยืดเสร็จแล้ว เดี๋ยวหา route ง่ายๆปีนกัน route ไหนดี เนี่ย ง่ายๆ จัดไป Climb Central Bangkok ก็เหมือนเหมือนกับยิมอื่นนะ ก็คือมี tag บอก gate ตรงนี้ บังคับให้จับเวลาสตาร์ทสองสามสตาร์ท อย่างเช่นตัวนี้ก็มีใช้สองมือสตาร์ทซ้ายกับมือขวา ก็ไต่ขึ้นไปเรื่อย ไป top out ข้างบนมั้งจัดไป มีบอกให้นั่งชิวๆด้วย ดีว่ะ
เจดครับผม
มาตั้งแต่กี่โมงแล้วครับเนี่ย
มาตั้งแต่สิบเอ็ดครับ ตอนนี้น่าจะบ่ายโมงครับสองสองชั่วโมงได้
บ่ายโมงแล้ว
อยู่พระรามสี่ครับ ปกติปีนที่ Stone Ghost ครับแต่แค่วันนี้แบบเหมือนอยากมาปีนกับรุ่นพี่ด้วย
อ๋อ
แล้วก็แบบเปลี่ยนบรรยากาศ
มากันหลายคน
ก็เลยลอง อ่าใช่ครับ
เพราะ Stone Ghost นี่ไม่มีเอ่อ top rope เนาะ
อ่าไม่มี top rope ใช่ ตรงนั้นเป็น boulder อย่างเดียว เราก็เลยมาลองแบบ เอ้ย มาลอง top rope บ้าง แล้วก็ลองแบบ boulder แบบที่เป็นเซตคนละแบบ เพื่อแบบอ่าฝึกเทคนิค
เออได้เทคนิคไปเยอะวันนี้ <laughs> แล้วปีนมากี่ปีแล้วครับ
ครับ อ่าโอ้ดีครับ น่าจะประมาณสัก ปีนิดๆครับอ่าปีนิดๆที่แบบจริงจริงจัง
อืมปีนิดๆแล้ว สุดยอดเลยครับ แล้วมีอะไรจะแนะนำสำหรับคนที่ยังลังเลที่จะเล่นกีฬานี้ไหมครับ
อืมก็จริงๆกีฬานี้ชายหญิงอะครับไม่ไม่ได้ยากเกินไปที่แบบที่แบบจะลองมันแค่เหมือนว่าเอ้ยเราเรามาเปลี่ยนจากการออกกำลังกายในยิมมาเป็นการปีนผาที่แบบว่าได้กล้ามเนื้อทุกทุกก้อนแล้วก็เป็นการแบบสร้างความยืดหยุ่นก็มาลองดูก่อนครับไม่เสียหายอะไรสักรอบสองรอบถาม staff ให้เขาช่วยเราก็จะแบบปีนเก่งขึ้นแล้วก็จะ enjoy มันมากขึ้น
จอยได้
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้เคยเล่นกีฬาอะไรมาก่อนไหมก่อนปีนผา
จริงๆเล่นมาบ้างก็จริงๆเล่นก็เล่นแค่แบบพวกปิงปองแบดแต่แบบว่า ไม่ได้เล่นมาประมาณห้าหกปีแล้วจริงๆก็เรียกว่าเหมือนกับทุกคนที่แบบเอ้ยยังไม่เคยออกกำลังกายฟิตเนสก็ไม่ได้ไปเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
ก็เรียกว่าเป็นคนธรรมดาที่แบบนั่งทำงานแล้วก็
มาทำงาน ว่างก็ตีปิงปองตีแบด
อ่าใช่แล้วเราก็เอ้ยอยากลองหากิจกรรมที่แบบ ไม่ไม่ใช่แค่แบบว่า ใช้อุปกรณ์ใช้กล้ามเนื้อ bodyweight เราดีกว่าก็เป็น
ครับ
J จุด J A A D E E ครับ
โอเคนะครับอย่าลืมไป follow พี่เขาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ลืมบอกว่าที่นี่มี moon board ด้วย
จะปีนผาให้สนุกนะครับ เราก็ต้องมีเพื่อนปีนบ้างนะครับ ก็ไม่ต้องเขินนะครับ คุยได้ทุกคนนะครับในยิม รูทไหนที่เราปีนแล้วตกเกินห้า attempt แล้วควรจะเปลี่ยนไปปีนรูทอื่นบ้างนะครับ เพราะว่าเราต้องเก็บแรงไว้ปีน อย่างอื่นบ้าง
แพทครับ
ปีนผามาแล้วกี่ปีครับ
ปีครึ่งได้ครับ
เอ่อเล่นกีฬาอะไรมาก่อนครับ
ส่วนใหญ่ก็ยิมแล้วก็ cardio แบบวิ่งครับ
ยิมก็คือฟิตเนส
ใช่ก็ weight แล้วก็วิ่งวิ่งในสวนวิ่งอะไรเงี้ย
เวท แล้ว บ้านพี่อยู่ที่ไหนครับทำไมได้มาที่ซีซีครับ
เอ่อบ้านอยู่อยู่โซนนี้อยู่แล้วครับอยู่อยู่ไปทางกาญจนาครับ
โซนนี้ ก็คือขับรถมาแล้วก็
ใช่ใช่ใช่ครับ
มาปีนเลยนะครับ
ใช่ครับใช่
แสดงว่าเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้ว
เออเป็นแล้วครับผม
รายเดือน
เออมีซื้อรายปีครับ
โอ้ยซื้อรายปีด้วยยาวๆไปเลยนะครับ
ครับ
แล้วอยากจะแนะนำอะไรสำหรับคนที่กำลังจะคิดจะปีนผาบ้างครับ
เออคิดว่าก็ อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูพวกแบบ trick หรือวิธีการเล่นมาก่อนล่วงหน้าก็ดีครับแล้วก็พวกแบบว่าการ
อ๋อ
warm หรือการจัดท่าเทคนิคอะไรเงี้ยค่อนข้างสำคัญส่วนใหญ่คนที่มาเล่นใหม่ๆจะชอบคิดว่าก็ปีนปีนขึ้นไปสูงๆใช่ไหมแต่จริงๆแบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยการรู้จักร่างกายแล้วก็เทคเทคนิคในการแบบว่าใช้แบบ
อืม
full body อ่ะจริงๆสำคัญมากกว่าใช้แขนด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
อืมอ๋อ
แต่จริงๆจริงๆคิดว่ามันไม่ได้ เขาเรียกอะไรมันไม่ได้ยากเหมือนที่เห็นนะจริงๆแบบว่าถ้าเรามาเล่นอ่ะแล้วเราก็แบบค่อยๆลองไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆอ่ะมันมันค่อนข้างแบบว่าสนุก
อืม อืมถ้าจะมาต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรไหมครับหรือว่ามาตัวเปล่าหรือว่ายังไง
เออจริงๆก็ส่วนใหญ่ทุกทุกที่ที่เล่นอ่ะครับเขาจะมีอุปกรณ์ให้เช่าจริงๆเราแค่แบบใส่เสื้อผ้าที่แบบว่าเฮ้ยสวมใส่ขยับง่ายสักเหมือนชุดออกกำลังกายนี่แหละแล้วก็มาเช่าอุปกรณ์แล้วก็เล่นได้เลย
อืม แค่นั้น
ชิลมากใช่ครับ
สบายมาก
ใช่ครับ
ที่จอดรถที่อะไรก็มีหมด
มีหมดมีหมดก็ไม่ต้องห่วง
มาแค่ตัวและหัวใจ
ใช่ใช่ใช่เอาแค่ใจพร้อม
ใจรักก็พอเออ
ไอ จี ชื่อแพทชวันครับ
แพชวันนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างนี่ครับโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อใส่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 พี่บีเลยให้มา ใส่เป็นไหมเนี่ย
ไม่ค่อย เพิ่งซื้อมา
เพิ่งซื้อ โอ้โหใช้ได้วะ ใช้ได้วะ ของเด็กใช่ไหมเนี่ย อ๋อต้องรัดทั้งสองข้าง รุ่นไหนครับ
สีเขียว
สีเขียว สีเขียวนี่เหรอ สีเขียวเชือกสีเขียวเนี่ยนะ เอาดิ ยังยังใส่ไม่ได้อีก
ต้องคลายตรงนี้ออก
ดึงขึ้นมาก่อนเราต้องดึง harness ขึ้นมาตรงตรงระหว่างขาให้ได้ก่อน
ต้องคลายก่อน
เออนั่นแหละ ตอนถอดแล้วไม่คลายออกรีบรีบกลับบ้านเลย อะไรวะเนี่ย ช่วยเพื่อนใส่ดิ ช่วยเพื่อนใส่หน่อยทีมชาติ ใส่กลับด้านไหมเนี่ย มันกลับด้านนะเนี่ยกลับด้านโอ้โหดูดิดูดิกลับด้านถอดถอดถอด ผิดด้านอย่างแรงเลย การใส่ harness ถูกต้องนะครับ ตัวห้อยเนี่ยจะจะอยู่ข้างล่าง เออทำไม ถ่ายวิดีโออยู่นะ ไว้ตอนโตจะมาเห็นตัวเองไงนะ เออ
เจ๊ว่าแบบหน้าด้านขนาด
ไม่ใช่ไอตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยต้องลงพื้น เออ เออ ใช่ เนี่ยอันนี้ต้องลงพื้น
สปีด
เออ เนี่ยถูกละ แบบนี้ ไป อ่าใส่ดิ ใช่ เออ เออ ต้อง
ที่นี่มันกี่เมตรอะ
ที่นี่ความสูงประมาณสิบห้าเมตรมั้ง สิบห้าเมตรนะ บางอันก็ยี่สิบ อันนี้น่าจะยี่สิบอันนี้ยี่สิบอันนี้สิบห้า คิดว่า
Speed
speed เหรอ คนไทยต้องลง speed เท่านั้น speed สิบเมตร
ผมได้ได้ประมาณเก้าวิ
อ่ะทีมชาติแล้วนี่เก้าวิก็ทีมชาติแล้วดิ
จะไปคัดอยู่
เหรอ ส่วนใหญ่เขาได้เท่าไหร่กัน
ส่วนใหญ่สิบ
สิบเอานี้ก็ได้แชมป์แล้วดิ
แต่ถ้าแต่ถ้าที่ ที่โรงเรียน สิบหก
สิบหก โหดเกิน หมายถึงว่าคนทั่วไปนะได้สิบหกเราได้สิบได้เก้า
ไม่ถ้าคนทั่วไปเขาได้ เขาได้สามสิบขึ้นแต่ถ้าแต่ถ้าเป็นนักกีฬาก็ได้
โอ้ ไม่ไม่เกินอ๋อสิบห้าขึ้น
สิบห้าขึ้น
วอเท่าไหร่สิบเมตร สิบห้าป่ะหรือว่ายี่สิบ ไม่รู้นะเดี๋ยวรอดูปีหน้าครับถ่ายทอดสดอ่ะเช็คเพื่อนหน่อยเช็คเพื่อนหน่อยถูกเปล่า ถูกต้องถูกต้องโอเค ถูกถูก อันนี้ถูกด้านโอเค เข้าหลังเอาเสื้อเข้าในมันจะง่ายกว่านะ ปรับให้มันกระชับขาดิ โอเคพร้อมยัง
Speed speed speed
เออ speed ดิ
speed ผมไม่เก่ง
warm ด้วย speed โอเค
สิบห้าวิสิบห้าวิ
สิบห้าวิ ดูนะทุกคนเด็กๆก็ปีนได้ ได้เดี๋ยวนับให้เอา
โหนับเลยเหรอ Ready
Ready
เฮ้ยมันยังไม่พอ
ไปครับ
เอ้า
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
Ready ตืด ตืด ตืดหนึ่ง สอง สาม
สู้มาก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 
สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า
เอ้ย
เก้า
ประมาณสิบเก้าวิ
ฮะเท่าไหร่สิบห้าสิบเก้า
เอาเอาเอา โห หวานเจี๊ยบ ประมาณสิบหกวิอ่ะเมื่อกี้
วอที่นี่วอที่นี่มันลื่น
ประมาณ สิบหก เริ่ม
ผมได้แผลสองเข่าตรงเนี้ย
อ้าว
วอที่นี่แหละ วอที่โรงเรียนมันดีกว่าใช่ไหม
เหรอ
ใช่
โรงเรียนอะไรครับ
อัสสัมชัญธนบุรี
อัสสัมชัญธนบุรี โรงเรียนอีเกิลอายด้วย
การ belay ให้คนอื่นนะครับ เราต้องคำนึงถึงหลักของความปลอดภัยอยู่เสมอนะครับ มือไม่ควรปล่อยเชือกนะครับ แล้วก็ ยึดหลักการ P-bus ไว้นะครับ ต้องตั้งใจเป็นพิเศษ การปีนผาจำลองนะครับ เราไม่จำเป็นต้องปีนต่อเนื่องนะครับ เราอาจจะมีเวลามานั่งพักกินน้ำกินขนมด้วยนะครับ เพราะว่าร่างกายต้องการน้ำตาล สำหรับใครที่เป็นสาย top rope หรือว่า auto belay นะครับ ที่นี่ถ้าเรามาคนเดียว มี auto belay ให้ใช้นะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่มี harness ให้มาเช่าที่ Climb Central Bangkok ได้นะครับ มีให้เช่า สำหรับความยากของ top rope ที่นี่หรือว่า auto belay ที่นี่นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ ห้า บี หก เอ หก บี หก ซี นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เป็นโดยเฉลี่ยทั่วไปของยิมทั่วไปของประเทศนี้นะครับ
จบ section วันนี้แล้วนะ เดี๋ยวเรา ออกกำลังกาย pre workout เฮ้ย ออกกำลังกาย post workout เฮ้ย ออกกำลังกาย workout นิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านกันนะครับ ยืดแล้วก็กลับบ้าน
สำหรับใครที่เพิ่งจะปีนผาใหม่ๆนะครับ แนะนำให้หลังจาก เล่นเสร็จแล้วนะครับ ก็อาจจะฝึกซ้อมเพิ่มเติมนะครับ หรือว่ายืดกล้ามเนื้อหรือว่านั่งคุยกับเพื่อนๆแก้เครียดนะครับ เพราะว่าบางทีเราก็ปีนไม่จบ เราอาจจะมีความเครียดกลับบ้านไปนะครับ
พอตอนเย็นคนเริ่มเยอะแล้ว ใช่ไหม เออ อะไรวะน่ะ
เราอาจจะเลือกกล้ามเนื้อที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังระหว่างปีนเพื่อจะ work out ก่อนกลับบ้านกันนะครับ เพื่อให้การ cool down มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เราอาจจะใช้ปืนยิงกล้ามเนื้อไล่กรดแลคติกก็ได้นะครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว วันนี้ปีนเสร็จละ ไม่ไม่ค่อยได้ปีนเท่าไหร่นะมัวแต่นั่งเมาส์กับเด็กเด็กน้อยอยู่ <laughs> เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับ ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน ใครทายถูกก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ ว่าผมจะไปที่ไหน ลองดูลองดู Climb Central Bangkok ก็ดีนะ เพราะว่าเป็นห้องยิมที่แบบ มีแอร์แล้วก็อยู่ใกล้โลตัสนะ อยากกินอะไรก็ได้กินนะ เดินออกไปก็ได้ช้อปปิ้งได้กินอะไรอร่อยดีนะครับ ใครที่สนใจอยากมาปีนนะครับโลตัสบางแคใกล้มาก รถไฟฟ้าก็ถึงนะครับ แต่ว่าเดินนิดหน่อย เอาละครับ ขอจบคลิปไปก่อนนะครับ ใครที่ทายถูกว่าผมจะไปที่ไหนต่อ คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ สวัสดีครับ